นี่จัมเปอร์มารีวิวรถอะไร
ดูนะเวลาเล่น
นี่รถอะไรนี่รถอะไร รถอะไรที่จำบอกแม่
วิธีรถที่มันทุก
มาเดี๋ยวมาเจอกันเนี่ยจะบรรยายแล้ว
จะเล่นแบบนี้
อ่ะ
แบบนี้แล้วก็ปล่อย
ปล่อยเลยใช่ไหมนู่นไปนู่นแล้ว
ใช่เหมือนกันนะ
อันนี้รถอะไร
รถที่มันทุกให้เร็วอ่ะ
นี่เป็นรถแข่ง
ให้รถเร็วอ่ะ แข่งเร็ว
อันนี้เป็นรถแข่ง
อะไรโอ้โห ลายติดล้อหมดเลยครับ
เออ
ไหนเอารถคันใหญ่
รถไหนอีก อันนี้เป็นรถอะไร
แบบนี้
อันนี้เป็นรถบรรทุก รถสำหรับที่ว่า เคลื่อนย้ายรถไงใช่ไหม
อันนี้มันถือเลยด้วย
ใช่ถือได้ด้วย
ที่จะได้
ว้าวไปแล้ว
เอาแรงแรงแรง
ไว้เลยไป
เอา โอ้โหแรงด้วย
แรงด้วยใช่ไหม
ปล่อยปลาแกมให้วิ่งให้แรงเลย
เออ
ลอง
นี่เป็นรถอะไร อันนี้เป็นรถอะไร
รถทหารมีพ่วงด้วย
นี่ นี่มีพ่วงด้วยไหนไหนไหน
เดี๋ยวจะแบบ
ว้าวไป
โอ้โห
เล่นรุนแรงอ่ะ
พ่วงหลุดเลยทีเดียว
ทีเดียวคว่ำเลย
รู้ใส่จะแรง
เอางี้เรามาแข่งกันดีกว่า ไม่ใช่แล้ว เอาทีละคันดิ เอาสองคันอ่ะ สองคันก่อน เอารถคันไหนก่อน หนึ่ง สอง สาม ว้าว
ใครชนะ
รถนี่ไง
ชนะ คันนี้เร็วกว่า
รถ ใช่ รถคันนั้นเร็วกว่า รถคันนี้ช้า แม่ไม่ใช่หรอก แม่ว่าเป็นการออกตัวของจัมเปอร์
คันนี้เร็ว
อ่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่ เอามา
หนึ่งสองสาม
ว้าว บอกแล้วการออกตัวจัมเปอร์หรอ เออ อันนี้ทำอะไร
สาม สองหนึ่ง
อันนี้ทำอะไร
จะแข่งรถที่เหลือคันไหนจะชนะ คันไหนชนะได้ดาว
โอเค ได้ดาวเลย เอามา
คันนี้ชนะสอง
หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ไม่ระเบิด คันไหนชนะ
คันนี้
คันนี้
โอเค
ได้ดาว
อ่ะรถทหารทำไมก็ รถทหารรู้สึกจะเหนื่อยนะ
ทหารอะไรวะเด็กแบบนี้ไม่เคยเห็นรถทหารไม่เคย ทำไมแต่
หนึ่ง สอง สาม ว้าวไปแล้วว่าชนกี้
โอ้
ชนกี้เลย รถมันแรงมันจะแซงได้ยังไง กี้บอก มาเร็วร้อน รถทหารเป็นรถบรรทุกตอนแรกมีรถถังคันเล็กๆอยู่ตรงนี้ของจั้มเปอร์แต่ตอนนี้พังไปแล้ว
แล้วรถ
และอันนี้ก็จะเป็น
จะเร็วทำไม
รถแข่งคันใหญ่ เป็นแบบ
คันเล็ก
ไหลรางได้ อันนี้ก็พังเหมือนกันมัดติ้วแล้ว <laughs> สองสาม
ๆแบบนี้
คันนี้ถอดได้ใช่ไหม
คันนี้แบบลากไปแล้วบ้าง
นี่ แล้วเอารถไหลลงมาได้ใช่ไหมเราลองทำโชว์พี่เขาให้ดูหน่อย ว้าวนี่เพื่อนๆเห็นไหม
คันนี้จะแรงไหม
อันนี้มันเป็นรถ ไปแล
โอ้โหคันนี้แรงเหมือนกัน
้ว แรงเปล่า
อันนี้เป็นเรื่องแรง
อันนี้เป็นรถอะไรรถสปอร์ต
สปอร์ตวิ่งแรง
ใช่นู่นแองแมงไลกี้
ลองรถคันใหญ่ดู
<laughs> นะ รถคันใหญ่
คันใหญ่วิ่งนะ รถคันใหญ่วิ่งแรงด้วย
ดูนะดูนะรถคันใหญ่เขาบอกว่าวิ่งแรงไปแล้วจับกล้องไม่ทันเลย
ไปแล้ว
แซงโค้งไปแล้ว
แบบไงแรงไหม
<laughs> แรงไปแล้ว
ไม่ดี โอ้ ว้าว
ไง อ้าวเกิดเหตุร้ายครับ เกิดเหตุร้ายเหตุอะไร
รถ
รถยกล้อเลยครับโอ้โห อ้าวรถยกล้อแล้วครับมาดู ไปแล้วพยาบาลอ้าว โน่นมาอีกคนนึงแล้ว
มาแข่งกันไหม
อันนั้นรถแมคโครคลิปที่ผ่านมา
เฮ้ยดูนี่นะ มาเป็นไง
ไปแล้ว ตัวป่วนมาอะไรอีกตัวหนึ่ง
เป็นไงล่ะวิ่งแรงไหม
ได้เห็นพี่เล่นเข้ามา
โอ้โห แรงไหมอ่ะ
เข้ามาข้างในร้อน ไม่ลงมา
ใครว่าใครจะชนะ
โดบนมอิ่มแล้วใช่ไหม โอ้ อันนี้รถแมคโครรีวิวแล้ว
เมื่อกี้ดิฟ ไม่
ไปแล้ว เอาไม้ชนแม่
ชนเลย
เอาไม้เอาไม้
น้องๆเห็นไหมเมื่อกี้ขับชนเลยอ่ะ
เอาไม้ แม่ยังไม่ได้เปิดกล้องไง
เอาไหม
เห็นไหม รถแมคโครเป็นยังไงอ่ะ
รถแมคโครยกล้อ
มันไม่ได้ยกเดียวล้อหน้ามันทิ่มเอามาแล้วมาแข่งอีกรอบนึง
แม่ใคร แม่ก็แข่งกันใครชนะ
เอาเร็วน้อง บอกน้องให้มาแข่งไง
หนึ่งสองสาม
จับน้อง เออ
ไปไปไป
มีคนเก็บรถให้แล้วน้องจีน่ามาเป็นคนเก็บรถแผนกเก็บรถ
แรงไหมอ่ะ เมื่อกี้เห็นแรงไหม
เร็ว
เอากำแพง
ไปเลย ว้าวรถพลิกคว่ำแล้วครับ
รถติดคว่ำ
พลิกคว่ำทันทีแล้วตอนนี้มีหมาอยู่สองตัวมาจะเข้ากล้องด้วยอาย น้องจำน้องจีน่าไปก่อนนะจ๊ะ ว้าว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องจั้มเปอร์น้องจีน่าด้วยนะจ๊ะ และอย่าลืมช่องแฟนเพจใช่ไหมจั้มเปอร์
ถอยนะ
น้องจั้มเปอร์
ถอยมา
ช่องแฟนเพจน้องจั้มเปอร์น้องจีน่าสไตล์บ้านทุ่งจ้าไปแล้ว